Decide on a Friday and a heart to still that No way Ronnie is here to thrill that Our heart to still. Yeah, Ronnie here to thrill. And you never walk alone. นั่นคือบรรทัดท่อนที่หนึ่งเลยนะคะเด็กๆ อีกอันหนึ่งที่เราอาจจะพลาดอยู่เรื่อยๆนะคะ Yes our hearts heart มีหลายหัวใจที่ใส่ s hearts นะคะ stood still Yeah Ronnie Ronnie มี s ด้วย Ronnie ก็มี apostrophe s Ronnie's here to thrill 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 มีรอเรือนะคะทำหน้าตาน่ารักผสมน่ากลัว to thrill ทำตามที่จะไหนทำสิลูก เออ เยี่ยมมากอยู่คนนี้น่ารักมากเลยนะคะ And you never walk alone ดาโดรอไปข้างหน้าให้สุดมือ ถอยกลับหลัง แล้วก็ไปข้างหน้า โอเคท่าที่สองทำท่าอะไรลูกถือไม้ใช่ไหมคะมือขวา We singing for Ronnie home home ที่ตรงนี้ home and away ดาโดรอ We play football the Celtic way ดาโดรอ Yeah Ronnie here to thrill. Yeah ไม่ใช่หรือเปล่าลูก <laughs> Yeah Ronnie home and away ลูก ไอ้ thrill มันอันแรกใช่ไหมคะ Yeah Ronnie home and away. Yeah the Celtic way, the Celtic way and you never walk alone. ดาโดเยี่ยมเลย ท่อนสองอีกรอบหนึ่งอ่ะคราวนี้เรามาฝึกจำก่อนดีกว่า ท่อนที่หนึ่งพูดถึงวันประโยคแรกพูดถึงการที่เขามาเซ็นสัญญาวันศุกร์ Our heart เนี่ยลูก stood still ใช่ไหมคะ นี่คือท่าของมันนะคะ Norway's Ronnie นะคะมาจากชาวนอร์เวย์นั่นเอง is here to thrill นะคะ มาทำให้ทีมอื่น เราได้ผู้จัดการที่มีความสามารถ เพราะฉะนั้นทีมอื่นกลัวเซลติกไหม กลัวเขาถึงพูดไงลูก พอเข้ามาที่นี่ปุ๊บ thrill ทีมอื่นกลัว เลยอย่างนี้เลยนะคะ โอเค ท่อนที่สองนั่นคือประโยคที่แล้วก็ไอ้ตรง yeah เนี่ยลูก yeah ท่อนแรก yeah our heart ก่อนหัวใจ Our hearts do still yeah Ronnie's here to thrill เพราะฉะนั้นในท่อนที่หนึ่งมี thrill กี่ครั้งคะเด็กๆสองครั้งนะคะเด็กๆจำไว้เลยว่าคำว่า thrill ไอ้ทำท่าเนี้ย มีสองครั้งนะคะ พอท่อนที่สอง เรามาพูดถึงการร้องเพลงเชียร์รอนนี่ใช่ไหมที่บอก We'll be singing for Ronnie home and away ใช่ไหมคะลูก We'll be singing for Ronnie home and away ดาโดรอนรอนรอนดาโดรอนรอนนั่นคือประโยคที่สองพูดถึงการเชียร์รอนนี่นะคะ พอเชียร์รอนนี่เสร็จพูดถึงการเตะฟุตบอลว่าเราเตะสไตล์ We playing football the Celtic way เพราะฉะนั้นในท่อนที่ 2 จะมีท่าที่จับเสื้อเซลติก 2 ครั้งใช่ไหมคะ ส่วนท่อนที่ 1 มีท่า thrill กี่ครั้ง แล้วท่อนที่ 2 มีจับเสื้อเซลติกกี่ครั้ง We'll be singing for Ronnie home and away ดาดูรอนรอนรอนดาดูรอนรอน We play football the Celtic way ดาดูรอนรอนรอนดาดูรอนรอน Yeah, we Ronnie home and away. Yeah, the Celtic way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 . โอเค And you never walk alone. ดาดูรอนรอนรอนดาดูรอนรอนเยี่ยมเลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกับกีตาร์ดู พร้อมยังพี่ลูกพร้อมไหม พร้อมคนที่ไม่ได้มาเมื่อวานวันนี้ตามทันไหมคะลูกพอไหวนะ โอเค พี่ยิปยิปฝึกตีแล้วกันแต้มเดี๋ยว มาเล่นเป็นเสือ ผัดกันมือฝึก เตรียมตัวเตรียม